พระเวสสันดรทรงเป็นพระโอรสของพระเจ้าสัญชัย กับพระนางบุษดี แห่งแคว้นศรีวิลาส เมื่อพระเวสสันดรได้รับพระราชสมบัติจากพระบิดา ได้พระราชทานช้างปัจจัยนาเคนแก่กษัตริย์แคว้นกลิงคราช ประชาชนไม่พอใจ พระเวสสันดรจึงถูกพระบิดา เนรเทศไปยังป่าหิมพานต์ กล่าวถึงชูชกพราหมณ์เฒ่า ชูชกมีอาชีพขอทาน ได้นางอมิตดาบุตรสาวของเพื่อนที่ชูชกนำเงินที่ได้ไปฝากไว้ แต่กลับจ่ายหมด จึงยกลูกสาวให้มาเป็นภรรยา นางอมิตดามาอยู่กับชูชกปรนนิบัติรับใช้อย่างดี จนเพื่อนบ้านอิจฉา จึงถูกรุมด่า นางจึงร้องห่มร้องไห้กลับมาบ้าน
พี่ชูพี่ชู ไม่เอาแล้วน้องจะไม่ทำอีกแล้ว
โอ้อมิตรายอดรักของพี่ อย่าร้องไห้ไปเลย
ชาวบ้านมันรุมด่าน้อง
โอ้โอมันด่าน้องว่าอย่างไร บอกพี่ชูมาเดี๋ยวพี่ชูไปจัดการมันเอง
มันด่าน้องว่าอีผู้ดีอีคนขยัน อีไม่มีความชั่วมันน่าเสียใจยิ่งนัก
มันน่าเจ็บใจยิ่งนัก พี่บอกแล้วอย่าเป็นคนดีมากเกินไป เด่นเกินหน้าเกินตา อย่าไปสนใจมันเลย
แต่ต่อไปนี้น้องจะไม่ทำงานบ้านแล้วนะพี่ชูต้องไปหาทาสมาให้น้อง
แค่นี้พี่ชูจัดการได้
ใช่มันผิดธรรมเนียมมันไม่ใช่เรื่องอะไรของผู้ผู้ชายเขา
แต่พี่ชูไม่ถือ
ไม่รู้แหละพี่ต้องหาทาสมาให้น้องไม่งั้นน้องจะกลับบ้านไปอยู่กับพ่อกับแม่
แล้วเราจะเอาเงินจากไหนมาจ้างทาสล่ะ
แล้วพี่ชูจะต้องไปเสียเงินทำไมเล่าตอนนี้พระเวสสันดรพระราชบุตรและพระราชธิดามาอยู่ที่เขาวงกต พี่ก็ไปขอลูกพระองค์มาเลี้ยงสิ
โอ้ย เขาวงกตเลยนะแม่ พี่จะไม่เป็นลมตายก่อนหรือ
จะกลัวอะไรพี่เป็นผู้ชายแท้ๆขี้ขลาดตาขาวไปได้
เอาก็เอาวะ เพื่อจะได้อยู่กับนางอมิตดาต่อ เป็นตายร้ายดีก็ยอม
ชูชกได้เก็บข้าวของเพื่อเตรียมไปเขาวงกต ระหว่างทางที่เดินไปนั้นได้พบเจอกับชาวบ้าน ชาวบ้านจึงรุมด่า
ไม่ช่างขอออกไป ขอทานไปให้พ้น อีเท่าอับปีออกไป
ชูชกได้เดินไปเรื่อยๆ และได้ไปพบเจอกับเจตบุตรที่กำลังทำหน้ากำยำถือธนูชี้มาทางตน พราหมณ์เฒ่าชูชกจึงได้เดินไปหา
ไอ้แกเอ็งเป็นใครมาทำอะไรที่นี่
ใจเย็น
หุบปาก ไอ้เท่าหลังยาน
อย่าใจร้อนท่านเอ๋ย ตานี่แหละคือราชทูตของพระเวสสันดร
แล้วท่านมีอะไรที่บอกว่าท่านคือราชทูต พระเวสสันดรอยู่ฝั่งนู้น
นี่ข้าก็มาถึงแล้ว แต่ถ้าข้าไปขอสองพระกุมารตอนนี้พระนางมัตซีต้องไม่ให้แน่ ข้าคงต้องหาที่นอนก่อนแล้ว
เวลาดึกสงัด พระนางมัทรีก็ฝันประหลาด แสนพิสดารน่ากลัวสยดสยองยิ่งนัก
นี่เราฝันอะไรไป ช่างเป็นฝันร้ายเสียจริง
ใครน่ะ มัทรีรึ
หม่อมฉันเองเพคะ
เราเคยสัญญากันแล้วไม่ใช่หรอ ว่ากลางค่ำกลางคืนเราจะไม่มาหากัน
หาไม่ได้เพคะ หม่อมฉันมาที่นี่เพราะมีเรื่องร้อนใจจริงๆเพคะ
เจ้ามีเรื่องอันใด นั่งอยู่ข้างนอก แล้วเล่าให้ข้าฟังซะ
หม่อมฉันฝันเห็นบุรุษกำยำล่ำสัน ทัดดอกไม้สีแดงทั้งหูทั้งสองข้าง ในมือถือดาบอันคมกล้ามาแหวะพระทัยของหม่อมฉัน ควักหัวใจของหม่อมฉันแล้วหนีไปเพคะ หม่อมฉันจึงมาที่นี่เพื่อขอให้พระองค์ทรงทำนายฝันให้หม่อมฉันเพคะ
ไม่มีอันใดดอกพระนาง เจ้าเคยอยู่ในที่ที่มีแต่ความสุข พอเจ้าได้มาอยู่ในกระท่อมกันดาร อาหารส่วนมากก็เป็นเผือกเป็นมัน ธาตุของเจ้าจึงวิปริต เจ้าอย่าตกใจไปเลย
หม่อมฉันทูลลาเพคะ
เวลารุ่งเช้า พระนางมัทรีก็ไม่อยากออกไปป่าเลย ทรงให้ห่วงใยพระราชโอรสทั้งสอง แต่ก็ไม่สามารถจะอยู่ได้ เพราะผลไม้ เผือก มันทั้งหลายก็ดูจะเหลือเพียงเล็กน้อย
กันหา เจ้าต้องเชื่อฟังคำพูดของพี่นะ ตามแม่มาเร็ว
ไปนะ
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันขอฝากลูกหน่อยนะเพคะ หม่อมฉันจะเข้าป่าไปหาผลไม้เพคะ
ไปเถอะมัทรี เจ้าอย่าห่วงทางนี้เลย
เพคะ
กันหาวันนี้อากาศดีจังเลย เราจะไปหาเล่นอะไรกันดี
วันนี้เรามีไก่ ไปไปเล่นที่อื่นกันเถอะ ตรงนี้ไม่อยากอยู่ใกล้ท่านพ่อ
โอเค
นี่เรามีไก่นะ เอาไหม
กันหาชาลี มาหาพ่อหน่อยเร็ว
ไปตุ๊ก
มีอะไรหรือเพคะเสด็จพ่อ
ลูกไปดูซิว่านั่นใครมา นู่นตรงนู้นน่ะ
ได้เลยจ้ะเสด็จพ่อ เดี๋ยวลูกมานะจ๊ะเสด็จพ่อ ไขว่าแม่งทำตัวเลยแล้วก็รอ ตา มาทำอะไรที่นี่จ๊ะ
ไอเด็กนี่ ไปไกลดิ รู้ไหมข้าเป็นใคร
เออฉันจะรู้แหละตา ว่าแต่แต่ตาขนสวยดีนะ ตาใช้ยาสระขนยี่ห้ออะไรอ่ะ
ไอเด็กนี่ไปไกลดิ ไอเด็กนี่ พูดจาสุนัขไม่รับประทานเลย
เมื่อชูชกเข้าไปหาพระเวสสันดร มาถึงก็ทักทายปราศรัยกันเรียบร้อยแล้ว ตาเฒ่าชูชกก็ได้เริ่มอารัมภบท ชักแม่น้ำทั้งห้าเพื่อมาปรารถ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวังหรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นของที่รักที่ดวงดาว
โอ้ยตาแก่นี่ พูดพร่ำอยู่ตั้งนาน จะมาขอลูกเราหรือ เอาสิ เรายกให้ เราอยากทำทานอยู่แล้ว
ขอบคุณพะยะค่ะ มาดิ มาดิ
คิดซะว่าเราหมดเวรหมดกรรมตรงนี้
ป่าก็รู้สึกวิปริตผิดไปทุกอย่างทุกประการ ไม้ที่มีผลก็กลับกลายเป็นมีดอก ไม้ที่มีดอกก็กลับกลายเป็นมีผล ทิศทั้งแปดก็มืดมัว ท้องฟ้าก็กลายเป็นสีเลือด พระนายเนตรก็ทรงพร่าง พระวรกายก็เสียวสั่นระริก เดี่ยวกระเช้าก็หล่น ไม้ขอ ไม้คานพลัด อะไรต่อมีอะไรก็ดูวุ่นวายไปหมด ที่ที่มีผลไม้ เผือก มันก็บังเอิญไม่มี พระนางต้องบุกออกไปไกลกว่าที่เคย พอได้มาบ้างพอสมควร พระนางก็รีบกลับอาสม เพราะห่วงพระกุมารทั้งสอง แต่พอมาถึงกลางทางซึ่งเป็นทางแคบเดินได้เฉพาะตัว ก็พบสัตว์ทั้งสามคือ พระยาเสือเหลือง พระยาเสือโคร่ง พระยาไกรสรราชสีห์ ซึ่งเป็นเทวดาแปลงกายมาเพื่อสกัดนางมัทรีไม่ให้ไปทันทั้งสองกุมาร
ข้าแต่พญาภาระมฤคราชผู้เจริญ ข้ามีนามว่านางมัตซี ตอนนี้ข้าคิดถึงลูกมาก ได้โปรดเปิดทางให้ข้าด้วยเถิด ได้โปรดเถิด ถ้าท่านอยากได้ผลไม้ ข้าจะแบ่งให้ท่านครึ่งหนึ่ง แต่อีกครึ่งหนึ่งข้าขอเก็บไว้ให้ลูกของข้า ป่านนี้ลูกของข้าคงจะหิวแย่ ได้โปรดเห็นใจข้าด้วยเถิด กันหา ชาลี ลูกของหม่อมฉันอยู่ที่ใดหรือเพคะ โถพระองค์ ทำไมจึงเป็นเฉย เหมือนทองไม่รู้ร้อนอย่างนี้ล่ะเพคะ ลูกของหม่อมฉันอยู่ที่ใดหรือเพคะ
แหมมัตซี แต่ก่อนเจ้ากลับบ้านแต่หัววัน วันนี้คงชมดกชมป่าเพลินไปเลยสินะ เจ้าถึงได้กลับมาค่ำมืดเช่นนี้ ในป่าก็ไม่ได้มีแค่สัตว์ คนธรรพ์วิชาธรรวมไปถึงพรานป่าอีกมากมาย <laughs> เจ้าคงคิดว่าข้าบวชเป็นฤาษี เจ้าถึงคิดจะมีชู้สินะ คงสมใจเจ้าแล้ว เจ้าถึงได้กลับมาค่ำมืดเช่นนี้
หม่อมฉันกลับมาช้าเช่นนี้ เพราะมีเหตุเกิดขึ้นในป่า มีสัตว์ร้ายมาขวางทาง ทำให้หม่อมฉันจึงมาไม่ได้ และที่พระองค์ทรงมากล่าวหาว่าหม่อมฉันมีชู้ นั้นได้หาเป็นความจริงไม่ พระองค์ก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ หม่อมฉัน มัตซี อุตส่าห์ติดตามพระองค์มาอยู่ในป่า เพื่อไปเป็นข้ารับใช้เบื้องยุคลบาท แต่เมื่อพระองค์ทรงไม่กรุณา เหตุใดพระองค์จึงมาว่าด้วยเช่นนี้ล่ะเพคะ หม่อมฉันขอทูลลาไปตามหาลูกก่อนนะเพคะ
พระนางถึงกับสะอึก แต่ด้วยความทุกข์เรื่องลูกทั้งสองนั้นมีมากกว่า ครั้นจะต่อปากต่อคำ พระนางก็วนเวียนค้นหาไปเรื่อยๆ พร้อมกับร้องไห้สะอึกสะอื้น ทุกข์อะไรเล่าจะมีล้นไปกว่าทุกข์ของแม่ที่ลูกหาย ไม่ทราบว่าเป็นหรือตาย
กันหา ชาลี กันหาชาลีลูกแม่ เจ้าอยู่ที่ไหนน่ะ กันหา ชาลี
ตื่นแล้วรึมัตซี
เพคะ หม่อมฉันตื่นแล้วเพคะ ครั้งนี้ท่านพี่จะบอกหม่อมฉันได้หรือยังเพคะ ว่าลูกของเราอยู่ที่ใด
เจ้าจงตั้งใจฟังพี่ให้ดี อันสองกุมารนี้พี่ยกให้แก่ตาเฒ่าชูชกไปแล้ว
โถ ลูกแม่
เจ้าอย่าโศกสันไปเลย เจ้าจงตั้งจิตของเจ้านั้นให้โสมนัสศรัทธา ในปิยบุตรทานบารมีนี้เถิด
ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง น้องก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้ด้วยนะเพคะ สาธุ แปดนาทีที่แล้ว
ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย ไม่มีใครแทนที่เธอได้
แล้วมันทำนี้ได้ไงลูก
เลย
เดี๋ยวบัง
บังกล้องบัง
บังกล้อง
หากเราได้เจอกันอีกสักวันอยากมา เธอจำ
เด็กนี่ พูดจา หมาไม่ได้ อะไร
ผู้เจริญข้ามีนามว่านางมัทรี
ก็จะเล่าไม่เอาก็จะเขาไม่แคร์
เอาใหม่ กูลืมบท
แล้วแล้วมาสิ
เป็นยังไงบ้างไปอยู่กับเขา